ทหารรับจ้างทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บันทึกการอัปเดตซีซั่น 2 อาวุธใหม่ ปืนไรเฟิลจู่โจม AN94 ไรเฟิลจู่โจม AN94 อาวุธใหม่ที่มีความแม่นยำสูง และระยะหวังผลที่ดีเยี่ยม ใช้กระสุนขนาด 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตร ในเวลาเดียวกัน AN94 ยังมีโหมดรัว 2 นัดที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วย และเมื่อยิงนัดแรกจะยิงกระสุน 2 นัดด้วยอัตรา 1,800 นัดต่อนาที เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะกลางและระยะไกลที่ยอดเยี่ยม เนื่องจาก AN94 มีแรงถีบค่อนข้างมาก ดังนั้นในแง่ของการปรับแต่ง คุณสามารถเปลี่ยนพานท้ายเพื่อลดแรงถีบลง รวมถึงใส่ grip หน้าและเลเซอร์ช่วยเล็ง เพื่อให้การยิงแบบ hip แม่นยำขึ้น สุดท้ายให้เพิ่มกล้องเล็งและแมกกาซีนขนาด 60 นัด เพื่อให้คุณสามารถต่อสู้ในระยะกลางและระยะไกลได้อย่างยาวนาน